ตื่นมากับบรรยากาศเช้านี้ เช้านี้อากาศดีมากเลยค่ะ เช้านี้เราจะเอาผักที่เราเด็ดจากเมื่อวานค่ะ เอามาทำกับข้าวเช้านี้กัน เราจะเอาผักมาล้างน้ำก่อนค่ะ จากนั้นเราก็เอาผักแช่น้ำทิ้งไว้สิบนาที ล้างน้ำให้สะอาดเสร็จแล้วก็นำมาหั่นเป็นท่อนๆเลย ตอนที่เรากำลังทำผักอยู่นั้นก็มีเจ้าตัวแสบมาจ้องดูเราด้วยค่ะ พอเราเตรียมผักเสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มหั่นหมูกันค่ะ ถือจานหมูไปแล้วก็ดูเขียงไปด้วยค่ะ กลัวเดี๋ยวจะผิดข้าง เพราะว่าทั้งสองด้านแทบจะแยกไม่ออกแล้วค่ะตอนนี้ ส่วนตอนนี้เรากำลังเตรียมลัดมีดค่ะ มีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามากันเยอะเลยค่ะว่าผักขมใช้มีดอะไรทำไมคมจังเลย และอันนี้ก็คือเคล็ดลับแบบไม่ลับค่ะทุกคนเราต้องลัดมีดบ่อยๆค่ะ มันคมแน่นอน นี่เห็นไหมหลังจากลัดมีดเสร็จแล้วมีดแล้วก็คมมากเลยค่ะ หั่นหมูติดมันก็คือไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เตรียมสับกระเทียมด้วยนะคะ จากนั้นก็เริ่มผัดกันได้เลยค่ะ ผัดให้กระเทียมมีกลิ่นหอมๆ แล้วก็ตามไปด้วยหมูเลย เราจะผัดให้หมูมีความเกรียมหน่อยๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ผักตามลงไปค่ะ แบบนี้จะทำให้หมูของเราอร่อยขึ้นมากเลยค่ะ ปรุงรสแล้วก็จะตามเหมือนทุกๆครั้งที่เราปรุงเลยค่ะ ซอสน้ำมันหอย ซอสภูเขาทอง แล้วก็เติมรสดีลงไปอีกนิดหน่อย จริงๆผักขมชอบใช้ผงนัวใส่กับข้าวตลอดเลยค่ะ แต่พี่สาวบอกว่าไม่ต้องใส่ตลอดก็ได้มันก็อร่อยเหมือนกัน หลังๆมานี้ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ผงนัวทำอาหารแล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นส้มตำเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะ อันนี้เราก็กำลังจะทำเมนูที่สองกันนะคะ แต่เมนูนี้เนี่ยเราจะทำไปเป็นกับข้าวเที่ยงวันนี้ค่ะ เราก็จะนำหัวปลีมาแกะเปลือกมันก่อนนะคะ ระหว่างนี้เราก็ต้มน้ำทิ้งไว้ด้วยค่ะ ปลาแห้งถุงนี้อยู่มานานแล้วค่ะ ถึงวันนี้ได้ออกโรงสักที เราเอาปลาแห้งมาแบ่งเป็นครึ่งค่ะ แล้วพอน้ำเดือดแล้วเราจะเอาไปแห้งใส่ลงไปค่ะ เติมคานอไปหนึ่งก้อนด้วยนะคะ เพื่อทำให้น้ำของเราอร่อยขึ้น ต้มปลาไปสักพักหนึ่งน้ำเริ่มแห้งแล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ และเราก็เติมหัวปลีลงไปเลยค่ะ อันนี้ตัวปลามันเค็มอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เลยเติมแค่เกลือกับรสดีลงไปนิดหน่อยก็พอแล้วค่ะ ระหว่างนี้ก็แวะไปดูเจ้าตัวแสบทั้งหลายกันก่อน ช่วงนี้ที่บ้านอากาศเริ่มมีลมเย็นๆค่ะ น้องแมวก็เลยมานอนข้างๆห้องครัวแบบนี้ตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่ตอนเช้าแม่ไม่อยู่บ้านนะคะ แม่ไปอะไรตั้งแต่เช้าเลยค่ะ และแม่ก็บอกเราว่าแม่ไปเอาบัวหิมะมา เป็นของชอบเราเลยค่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อยโตเต็มที่เท่าไหร่ค่ะ รสชาติก็ยังไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ รสชาติก็จะจืดๆหน่อยค่ะ ส่วนเมนูเมื่อกี้นะคะ เราก็แอบเติมพริกลงไปเพื่อเพิ่มความแซ่บนิดนึง คลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะทุกคน